จากความเดิมตอนที่แล้วข้าก็ได้เปิดตัวละครระดับตำนาน มาทดสอบให้ดูใน อี พี นี้นะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วก็ฝากไปดูด้วยนะครับ เพราะบอกได้เลยว่า สิบโลแรกก็ออกตำนานของแท้ มี น้องๆบอกว่า เออ ตัวนี้ดีมากครับพี่ งั้นก็เดี๋ยวเราลองมาจัดกันดูหน่อยแล้วกันว่าตัวมันจะโหดและตึงขนาดไหน ไปรับชมคลิปกันได้เลย ยังอีก ยังอีก กดให้หนึ่งทีดิ เนี่ย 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 ปุ่ม ปุ่มกดไลค์เนี่ย กดให้หน่อย ทีเดียวเอง โอเค เราไปดูคลิปวิดีโอกันได้เลย let's go และใครที่เริ่มเล่นพร้อมกันกับผมและยังไม่มีโค้ด เดี๋ยวผมลองเอาโค้ดที่ผมไปเห็นมาแล้วแปะให้ดูนะครับ ก็คือสามารถลอกเลียนแบบตามโค้ดที่ผมได้เลย สามร้อย เค อะไรน่ะ ลิ ลิ ลิกิตเหรอ เฮ้ย ได้เพชร หู เอาดี ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ มีอีกครับ มีใครที่ดูท่อนไหนไม่ทันสามารถหยุดคลิปเพื่อดูได้นะครับ เออ นี่โค้ดที่สอง สิบ เอ็ม วี ไอ เอส อุ้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เฮ้ย ไว้อัพของเทพนิยายเหรอ แล้วเรายังไม่มีแบบพวกตี้เทพนิยายเลย อาจจะไว้ใช้ในอนาคต เออ นี่อันที่สองอีกแปดร้อย เอาดี เรา เราจะเปิดด้วยการสุ่มเลยไหมเนี่ย เออ ได้รีวิวทีเดียวแบบด่านละตัว ด่านละตัวเลย ถ้าได้ตัวตำนานหรือเทพนิยายเข้ามาอีกเนี่ย <laughs> โอ้โห ได้หลายโลเลยนะเนี่ย เอาไปกันต่อไปกันต่อ ใครที่ดูโค้ดไหนไม่ทันก็สามารถพอสคลิปไว้ได้นะ อันนี้น่าจะเป็นโค้ดทั้งหมดที่ผมหามาได้ เออ ก็ไปหาตาม เอ่อ คอมเมนต์ตามอะไรนั่นแหละ โอเค เหลืออีกสองโค้ดนะ ใครดูไม่ทันตรงไหนก็สามารถ เอ่อ กดพอสได้ แล้วก็ใครที่แบบมีโค้ดนอกเหนือจากนี้ก็บอกผมด้วยนะ โอ้โห หนึ่งพัน หนึ่งพันเพชร โอ้ มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้โห หนึ่งพัน นี่ อัน อันนี้กะไม่ต้องเติมเลยมั้งเนี่ย แจกโคตรเยอะ ห้าพันเพชรแล้วเว้ย แล้วมาที่หกพันแปดร้อยเพชร เฮ้ย ก็คือไม่ต้องเติมก็อยู่ได้นะ เอาดี คนนี้ใช้ไปแล้ว โอเค ความลับของข้านะ <laughs> มันอยู่ในโค้ดนั้นหมดแล้ว ใครที่อยากได้พวกเพชรต่างๆ ก็สามารถไปกดโค้ดตามที่ผมกดได้เลยนะ ใครที่เริ่มเล่นพร้อมกันกับผมอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวลูคูกับโคโคดี <laughs> มันชื่อจระเข้นะ เฮ้ย มาหา มหากาบ แล้วก็เราได้ตำนานมาหนึ่งตัว เดี๋ยวเราขอไปรีวิวตำนานก่อนนะ ขอเป็นทีละตรงทีละตัวไป ก็ขออนุญาตเลยนะครับ รีบไปเล่นให้คุณผู้ดูได้ดูกันเลย ไป เผื่อใครที่แบบ เอออยากรู้ว่าตัวนี้ทำอะไรได้ ไปเราไปด่านสามเลย เจอกับอากร ไป ขออนุญาต ตบเด็กโชว์ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการสุ่มให้ดูกลางคลิปด้วยนะ หกพัน เพชร เราจะสุ่มสักสองโลก่อนแล้วกันหาตัวใหม่ๆ ผมจะแบบเอาเพชรนี้ค่อยไปหาตัวใหม่ๆลงเรื่อยๆนะ ความเกลียดชังอันน่าทึ่ง โอ้โห เอาดี เอาดี คือเปิดมาแล้วทำไมตัวละครผมอะอะอะมันบั๊กเหรอเนี่ย อ่ะน่าจะน่าจะโหลดไม่เสร็จทีหรือเปล่า <laughs> เราจำเป็นที่จะต้องใช้ลูฟี่ก่อนอะผมว่า แล้วเราอัปเกรดลูฟี่ไปเลย มันต้องใช้ลูฟี่ก่อนวะ เฮ้ยเราวางเราวางไกลไปหรือเปล่าเนี่ยเออเออ เอาดีเอาดี ลูฟี่ต่อยหน่อย เออ เราต้องใช้ลูฟี่ก่อนนะ เพราะว่าตังเรายังไม่พออ่ะ ใช้ลูฟี่ทำหน้าที่ให้ดีก่อน ทำหน้าที่ของนายซะเจ้าลูฟี่ <laughs> เดี๋ยวฉันจะได้โชว์มหาเทพแล้วล่ะ รีบต่อยดี อยากเห็นมหาเทพเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลุดนะ อย่าหลุด อย่าหลุด หลุดเลทปะเนี่ย หลุดเลทปะเนี่ย ลูฟี่ไม่ถึงแล้ว เฮ้ย หลุดเลท เดี๋ยวต้องให้ลูฟี่อีกตัวนึงต่อยตรงนี้ก่อน ผมว่าเดี๋ยวน่าจะรอหลังจากเว็บนี้แหละ น่าจะได้แล้ว นี่ไง มาแล้วล่ะ ตัวที่ข้าอยากได้น่ะ มันคือโลคูเฮ้ย ยังไงสิ ไหนดูดิ ทำอะไรได้บ้าง อุ้ย เอาอะไรไง เอาอะไรไงดูดิ เดี๋ยวดูดูดู มันชาร์จนานอยู่นะเนี่ย เฮ้ยแต่แต่ดีแต่ดี ใช้เวลาในการชาร์จ ไอ้นี่คือสิบสองวิเหรอ ไม่ใช่อ่ะ มันต้องไอ้นั้นดิหกจุดหกจุดสามไอ้นี้สิบเจ็ด สิบเจ็ดวิเลยเหรอ ชาร์จแต่ damage แรงมากอ่ะ เฮ้ยทำไมมันขึ้นลบ damage อีกอ่ะ ตัวละครทำอะไรได้บ้างวะ เดี๋ยวเรารอดูตอนมันอัปเกรดแล้วกัน
พลัง คลื่น เบา สถานฟ้า
ขาไปขาไป อ่ะยิงเข้านะ เดี๋ยวเราลองไปดูมุมมองของเขาแล้วกัน กดอัปเกรดก่อน อุ้ย เราจะดู อุ้ย แต่แรงขึ้นนะ พอเราอัปเกรดขึ้นอ่ะ น่าจะแรงขึ้นแล้วก็ลดเวลา อ๋อ เนี่ย เวลามันแค่ หกจุดสาม วิต่อการโจมตี แต่นี่เราอัพมาล่างสองแล้วนะ ของลูฟี่เท่าไหร่ ลูฟี่ สี่จุดแปด โอเค เดี๋ยวเราลองเป็นผู้ชมมันดูดิ เราจะไปอยู่ในมุมมองของมัน อ้าว ทำไมเราเข้าไปดูมันไม่ได้อะ โอเค นี่ไง ขอไป ขอไป ฮ่า โคตรโหดอะเราอัปเกรดขึ้นไปอีกดิ อุ้ยอุ้ยซูมออกอีกซูมออกขาเปขาเปขา อุ้ย เอาดี ออกมาเลยออกออกมาอย่างต่อเนื่องอ่ะคือแบบออกมาเลย ออกมาเลยเดี๋ยว คอยดูคอยดูลองอัพสุดเลยลองอัพสุดเลยโหแล้วยิงไกลมาก แต่มันไม่เปลี่ยนอะไรเยอะมั้งนะถ้าที่ผมดูอะ ดูก่อนโอ้ลำแสงก็เหมือนเดิมเหมือนตอนแรกแค่ระยะในการโจมตีไกลขึ้น อุ้ย อันนี้เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนจากลำแสงเป็นเป็นลูกบอลแทน ลองดูเดี๋ยวคอยดูนะ นี่ไงเป็นบอลกิงกิแล้ว วาร์ปขึ้นไปปาบอลกิงกิแล้วเฮ้ยผมว่าถ้าอัปเกรดสูงสุดน่าจะเป็นลูกใหญ่กว่านี้ป่ะเฮ้ยมันอัพได้ถึงไหนอะ มันอัพได้ถึงไหนตอนนี้อัปเกรดขั้นห้าแล้วโอ้โหแรงดอกละพันเลยเหรอ ตัวเดียวก็ได้มั้งนี่ขายลูฟี่ขายเลยขายเลย ตัวไร้สาระ <laughs> เพิ่งเลือกมาตอนเริ่มเกมขายทิ้งนะ <laughs> เอาดี บอลกิงกี่เคลียร์เป็นดวงด้วยอ่ะหายแล้วทีละพันหกพันหก มาไม่ต้องเราอัพสูงสุดเลยโอ้ยเอาดี เหลือ สี่จุดสี่ วิแล้วนะ damage ขึ้นไปห้าร้อยหกสิบกว่าแล้ว โอ้มันมันแบบบิงขึ้นไปอ่ะ ปุ่ม จากพลังคลื่นเต่าสิบล้านเท่ากลายเป็นบอลกิงกิโอ้โหลูฟี่แบบเออนั่นนายโกคูนายเล่นไปคนเดียวเถอะนะ <laughs> โกคูนายเล่นไปคนเดียวเลยฉันไม่เล่นกับนายแล้วล่ะ เฮ้ยนี่ไงอัปเกรดสูงสุดละดูดิเราจะน่าจะเพิ่มแค่ damage ละ skill เปลี่ยนแปลงก็แค่เฮ้ยเปลี่ยนจากเออพลังคลื่นเต่าเป็นบอลกิงกินะ เดี๋ยวเราไปดูมุมมองของมันเลยแล้วกันนี่เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างสองตัวนี้นะเฮ้ยแต่ตอนแรกมันก็ปาเป็นบอลกิงกิอยู่นี่อ๋อยังยังไม่ใช่มันก็มันก็ยิงเป็นพลังคลื่นเต่านี่หว่าเป็นบอลกิงกิตอนไหนวะงั้นก็ขออนุญาตครับ ขาย ขายคงไม่ต้องใช้นายแล้วล่ะลูฟี่ <laughs> ลูฟี่บอกไม่นะฉันมาได้แค่ อี พี เดียวเองเหรอ <laughs> ไหนขอดูมุมมองมันหน่อยดิ โอเค อยู่อย่างเท่อะแล้วดูเห็นไหมแต่ผมแอบชอบในส่วนของ พลังคลื่นเต่ามากกว่านะเห็นไหมขาไปขาไป แต่นี่มันแบบ ตอนพลังคลื่นเต่ามันจะกระโดดขึ้นไปแล้วก็มันยิงแต่เนี่ยมัน teleport ขึ้นไปนะนะกระโดดขึ้นไปยิงแล้วก็ teleport ลงอันนี้ทั้งขึ้นทั้งลงเลย teleport แต่ขออนุญาต มันมันง่ายไปอะ เอาละผมว่าสองตัวก็กินขาดแล้วรอบนี้เราจะใช้เพียงแค่สองตัวละครก็เพียงพอแล้วมั้ง ผมว่าครั้นั้นก็ฝันร้ายก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะดิเออ ฝันร้ายก็ไม่ได้ยากเลยอ้าว หวานเจี๊ยบอ้า มาเลยขอแบบต่อเนื่องต่อเนื่องอ่ะ และมาริมตึงไงได้ตัวของดีมาเดี๋ยวเรามีรีวิวคอกคอไดอีกหนึ่งตัวนะอุ้ยดูดิแย่งกันบอลกิกิแล้ว แอบมาเร็วอยู่นะแอบมาเร็วอยู่ปุ้มปุ้มปุ้ม โอ้ยใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว เออ เอาละไงเอาละไงภัยคุกคามครั้งยิ่งใหญ่กำลังเข้าเข้าไอ้เฮ้ยภัยคุกคามครั้งยิ่งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาเตรียมตัวไว้เลยล่ะโอ้โห <laughs> มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเราปากดีหน่อยปากดีหน่อยมายืนปากดีหน่อย ก็มาดีครับเดี๋ยว โปรโมทช่องอะ มาดีครับมาดีครับ เราท้าทายบอสหน่อยเออมาดีครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ สัตว์บัฟของศัตรูเหรอ เออเออเอออ่านไม่ทันเฮ้ยแต่แต่โอ้โหดูดิโดนบอลกิงกี่ไปสองลูกเกือบตายแล้วตาย ถ้าเราได้ตำนานมันก็จะง่ายเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ดู เอ้ย ไม่ต้องทำอะไรเลย เฮ้ยของแท้ตำนานนี่มันของแท้ เดี๋ยวผมไปสุ่มอีกสักสิบโลดีกว่าไหนๆก็ลูกแก้วเอ่อเพชรค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเดี๋ยวเราอัพโกคูเลยเออไป summon เราจะได้เปลี่ยนตัวละครไหมนะหรือจะเป็นตัวละครโกคูเหมือนเดิม ว่าไงล่ะคอลเลกชันของข้าเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมเจนอส นี่ไง อ๋ออุ้ยถ้าเรายิ่งได้ตัว rare มันก็จะยิ่งแบบ เออเหมือนว่ามันจะได้เพชรที่เยอะยิ่งขึ้นนะเห็นไหม เออเดี๋ยวเราค่อยเอาคอกคอไดไปลงทีมด้วย ต่อไปเป็นตาของเจ้านะเจ้าคอกคอได ทำไมติดตั้งไม่ได้อะ โอเคแล้วก็ตัวนี้ผมก็น่าจะเบชิต้าเดี๋ยวเหลือไว้ดูสักตัวก็พอตัวไหนที่แบบ มีซ้ำเอ้ยโกคูยังไม่ซ้ำทีลูฟี่ซ้ำซันจิเดี๋ยวตัวไหนที่เรายังไม่เคยรีวิวเราก็จะเอาไปรีวิวให้ครบทุกตัวนะโอเค ไปกันต่อ อืมไม่แน่ใจเรื่องทองกับเพชรนะว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้าง มีหน่วยด้วยไอ้นี่หน่วยไอ้นี่ร้านค้าน่าจะเติม Robux เอออันนี้ของพวกนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่าทำอะไรได้บ้าง เอ้ยแล้วเราจะเข้าเล่นทำไมอ่ะ เออ พื้นที่ล่ะพื้นที่นี้น่าจะเป็นอ๋อคำท้าทายอ๋อคือพื้นที่ในใน area ทั้งหมดนี้นะเรียกนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเรียกก็เป็นการอัญเชิญโอเค เรามี quest ประจำวัน เฮ้ยรับก่อน รับก่อนเดี๋ยวอ่อนเองค่ารายวันอีกเดี๋ยวเราค่อยมาทำที่เหลือนะ เออแล้วไปเดี๋ยวเราลองสุ่มก่อนเลยดีกว่าเฮ้ยเปลี่ยนใหม่เหรอมีซาสึเกะมี อะไรเนี่ยซอนจีวูคือตัวละครอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เราไปเลยสิบใบ การะ มหากาพย์เฮ้ยของดีนะเนี่ย หายากไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ตัวอะไรวะ เอ้ย แกกล้าเข้าใกล้ฉันเหรอ <laughs> ลูฟี่แก ซันจิ เออ อย่าบอกนะอุ้ยอ๋อตัวเดิม หรือว่ามันออกง่ายอ่ะ <laughs> ตัวเดิมเลย โอ้โห สองโลวันนี้เราตั้งเป้าไว้สองโล อืมห้าร้อยไปอีกห้าร้อยไป อีกห้าร้อยไป ไม่มันมีวิธีสังเกตไหมว่ามีแสงอะไรยังไง ขอตัวไม่ซ้ำอ่ะ ตัวตัวดีๆไม่ซ้ำ โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออดาบพิฆาตอสูรป่ะซันจิโร่ <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรแล้วซันจิโร่นั่นมันพระเอกหรือเปล่าวะ <laughs> ได้ดาบพิฆาตอสูรมาหนึ่งตัว แล้วเราได้ตัวซ้ำอ่ะ มันสามารถอัปเกรดเป็นร่างสองได้ไหม <laughs> แบบว่าตัวเหมือนกันบวกกับตัวเหมือนกันอ่ะ นี่ไงเราได้คันจิโร่มา ชื่ออะไรนะเนี่ย เกนนิอ๋อ เกนนิสึคันจิโร่มันพระเอกนี่หว่า <laughs> เออ เดี๋ยวเราไปลองใช้คอกคอไดกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะทำการใช้คอกคอไดนะในรอบนี้ เพราะเรารู้แล้วว่าลูคูโครูอะไรไม่รู้ <laughs> โกคูร่างชุดดำแล้วกันผมเรียก <laughs> ว่ามันเป็นยังไง กองกำลังต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ อุ้ยอันนี้เราสามารถซื้อได้ตั้งแต่แรกเลย เดี๋ยวนะ เอาไว้ตรงหัวมุมนี้ก่อนแล้วกัน มันติดอะไรอ่ะ นี่ อุ้ยเอ้ยไอ้นี่ก็เท่แล้วเนี่ย
จับกลุ่มแซ่
แบบเอาเอาตาขอฟาดพื้นแล้วก็เป็นทรายออกมาเอาชิบหายแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวเราค่อยให้ลูฟี่เก็บงานด้านหลังลูฟี่ก็ยังจำเป็นอยู่ <laughs> นี่เมื่อกี้นายยังขายฉันทิ้งอยู่เลยดิ <laughs> ก็ก็ยังจำเป็นอยู่ครับท่านลูฟี่ <laughs> ดูดูดูแต่ว่าเอาดีเท่อยู่นะ เดี๋ยวเรารอดูร่างอัปเกรดของมัน แบบฟาดลงมาแล้วก็ทรายแบบเป็นพายุอ่ะ เออ แล้วเราเรียกอย่างต่อเนื่องเลย เราเรียกต่อเนื่องเลย แล้วเราอัปเกรดดูดิ โอเค ระยะไม่เห็นเพิ่มเลย หรือว่ามันเพิ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวด้านหลังเราให้ลูฟี่เคลียร์ไปเลยนะ เฮ้ยแต่มัน อ๋อ มันมี slow ด้วยเนี่ย ตอนโดนทรายอ่ะ สังเกตดูดีนะครับ มันจะ slow ด้วยตัวที่โดนอ่ะ ลูฟี่ไหวปะเนี่ย นายไหวปะ นายไม่ไหวเหรอ งั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ขึ้น โอเค เห็นไหมมันจะ slow ด้วยเนี่ย เห็นไหม เรารออัปเกรดเลย เรียกต่อเลยครับ แบบมีแบบกดต่อเนื่องมารัวๆเป็นขบวนพาเหรดมีไหมเออ แบบนี้มันมันง่ายไปครับ อืมมีอะไรด้วยเนี่ย คืออะไรอ่ะ unit ติดตัวคืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมค่อยไปหาดูก่อน เพราะด้านหลังมีข้อคอไดคอยเคลียร์อยู่นะเออ เรากดต่อเนื่องเลยเราแบบ คือผมอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนไหม ตั้งแต่เริ่มตอนนี้ยังไม่เห็นความแตกต่างทีนะอ๋อเป็นตะขอดึงเหรอ เป็นตะขอดึงใช่ไหมอ๋อเป็นตะขอพุ่งเข้าไปมันไม่ได้ทุบพื้นนะดูผิด <laughs> ลองไปดูมุมมองของมันดูดิ ดูดูดู แต่หน้าหน้าหน้ามันทำโคตรเหมือนอะดูดิ <laughs> โคตรได้ ไอ้นี่เป็นบอสแรกเลยนะที่ลูฟี่เจออะ ที่ลูฟี่ต่อด้วยต่อสู้ด้วยมันเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเออ นี่ไง อยู่ในเรื่องเดียวกันแล้วต้องมาอยู่ทีมเดียวกัน <laughs> นั่นนายหรือลูฟี่ก็ใช่นะดิฉันเอง <laughs> อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน <laughs> อยู่ทีมเดียวกันจับมือกันไว้เดี๋ยวเราดูอัปเกรดสูงสุดดิ ตอนนี้เรายังไม่เห็นความแตกต่างมันเท่าไหร่นะหรือว่าตัวที่มีเอ่อลูกเล่นต่างต่างๆน่าจะต้องเป็นตัวตำนานขึ้นไปหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ตอนนี้ damage เราขึ้นมาร้อยกว่าแล้วถามถึงว่า damage โกคูแอบดีกว่านะผมว่าเออโกคูแอบดีกว่าก็ใช่เลยครับมันเป็นตัวตำนานนี่ โกคู วี เอส คอกโคได <laughs> แล้วเราอัพต่อเนื่องเลยสูงสุดละ สูงสุดแล้วมัน ไม่เปลี่ยนนะเออไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมเป๊ะเลย มาเลย wave ต่อไปเดี๋ยวเราทำการขายตัวด้านหลังออกเลยว่า เราจะทำการเอ้ยขายไม่ใช่อัพเพิ่ม เราขายออกเลยแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ากระดานมาไว้ตรงนี้อีกหนึ่งตัว แบบอัพรัวๆโอ้โหระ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 ไม่ได้ไม่ได้หมดซะก่อน เอาดีเอาดีเริ่มมาต่อเนื่องเลยแบบขอแบบ wave ไวๆอ่ะครับน้องๆแบบนี้พี่ใจร้อนนะพี่ใจร้อนเกิน ต่อเนื่องครับ wave เก้ามาแล้วแต่ เพื่อนๆสังเกตไหมครับยิ่งตัวละครเรายิ่งดีขึ้นอ่ะการเคลียร์ wave การเคลียร์อะไรมันก็จะยิ่งจบเร็วขึ้นนะเออ ไหนดูดิคือมันไม่สามารถอัปเกรด อีโวอะไรต่อเนื่องได้อีกแล้ว <laughs> โอ้โห ก็คือง่ายเกินนะครับ คอกคอไดสองตัวก็พอพอๆกับโกคูเลยนะแต่คอกคอไดมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถ slow ศัตรูได้นะเนี่ยเห็นไหมดูศัตรูที่เดินเดินมาอยู่จากแบบมันเดินปั๊บแล้วมันก็จะเดินช้าตอนที่โดนคอกคอไดเกี่ยว ถามว่ามันบางทีบางด่านตัวละครอาจจะวิ่งเร็วก็ได้เออ เราอาจจะเอาคอกคอไดมาช่วยในการลด speed ของตัวละครฝ่ายตรงข้าม อันนี้อันนี้อันนี้แอบมีประโยชน์อยู่นะแอบมีประโยชน์อยู่หรือว่าผมคิดไปเองว่ามันเดินช้าวะผมว่ามันเดินช้านะเนี่ยลองดูลองดูตัวที่เดินเข้ามาก่อน เออเนี่ยมันมันจะมีแบบอึกอึกอึกเหมือนติดทรายหรือเปล่าเฮ้ยอะไรน่ะ ตัวค่อยๆมาแปลกเนี่ยอ๋อมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ที่หัวใช่ไหม เออนี่นี่นี่มีสัญลักษณ์น้ำแข็งอยู่ที่หัวก็คือ slow โอเคโอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องเฮ้ยเฮ้ยผ่านไปได้ไงเขาคดายเกี่ยวไว้เออ เอาแค่สองตัวพอเรา เฮ้ยแล้วไงดูดูดูมันมีตัวที่วิ่งด้วยนะเออ รอรอรอเจอบอสไม่ไหวแล้วครับ ขอบอสตึงๆหน่อยได้ไหมครับผม ปากดีปากเกี่ยวซะด้วย <laughs> ขอบอสตึงๆหน่อยครับ นี่เดี๋ยวฉันเป็นบอสให้เอง อ๋อ slow slow ตอนแรกวิ่งเร็วก่อนวิ่งเร็วมาก่อน วิ่งเร็วมาก่อนอ๋ออุ้ยโดน slow โดน slow <laughs> ปัญญาอ่อน <laughs> แต่ผมชอบโกคูมากกว่า ถ้าถามถึงความเท่ แต่ประโยชน์อันนี้อาจจะมีประโยชน์เรื่องการ slow damage ก็พอมีอยู่นะ แต่โกคูแรงกว่า <laughs> เดี๋ยวถ้าเราทำ combo อ่ะเราจะทำประมาณนี้ ก็คือให้ให้โกคูอ่ะ คอยเป็นตัว damage ให้นะ เออ แล้วก็พวกนี้ slow นี่ไงดูดูดิอุ้ยเอาเลย นี่เลย combo งี้เลย เราขายคอคอไดออก ปึ๊บ ดีดี combo นี้เลย ให้คอคอไดคอย slow หน้าประตูอ่ะแล้วก็โกคูคอย ulti ออกมาซ่ายบอสหน้าโง่ <laughs> แกไม่มีทางผ่านตัวละครสุดเก่งของข้าได้หรอก เฮ้ย อะไรเนี่ย บอสจะได้ buff หรอ นี่ไงบอสมาแล้ว Let's go it now little bit ขึ้นรถลงเรือต้องไปให้มิดเฮ้ย บอสมีสองตัวเหรอ แต่ไหวเหรอครับ ไหวเหรอครับ มาแค่สองตัว เฮ้ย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 อะไรนะ มีมีมี slow มี slow อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย <laughs> แต่โคคูแรงเกิน ดูดิอือจะตายบอสจะตายบอสจะตาย เอ้ยอ๋อบอสมาเรียกพวกมาเหรอ นี่ไงโกคูซัดอีกอุ้ยเฮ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 ้ยบอส stun บอส stun โกคูผมมุนเออมุนอะไรมึน <laughs> โกคูผมมึนแล้ว แต่แต่ก็น่าจะชิลอยู่นะปุ่ม ก็ก็ก็ง่ายกว่าที่คิดอะครับ <laughs> ง่ายกว่าที่คิดอะ ก็ใครที่มีตัวละครไหนแนะนำนะ ก็อย่าลืมมาแนะนำผมด้วยว่าตัวที่ผมได้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวรอบหน้าเจอเกนอิสึ กับในส่วนของ มีตัวอะไรที่มาใหม่รอบรอบหน้า ขอดูแป๊บ มีเกนอิสึตัวนี้เราได้แล้วว่ากับการะเออเกนอิสึการะ แล้วก็มีพิโกโร่ด้วย เออ แล้วไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ด้วยเด้อ